มาต่อ EP 4 เล่ม 2 อย่าลืมทุกคนจะขอย้ำอีกทีว่าถ้าใครชอบอ่านแบบนี้ไปสำนักพิมพ์อรุณออนไลน์ก็ได้จ้าหรือว่าจะซื้อเป็นเล่มก็ได้เนอะหลังจากที่ตัวจวงซี่เหมือนจะมาพูดค้นหาความจริงกับนางเอก คือนางเอกก็แบบจะมาเอาอะไรตอนนี้ คือนางเอกก็บริสุทธิ์ใจที่จะพูดตอบตรงๆไปว่าฉันทำดีสุดแล้ว แต่มีแต่เธอนั่นแหละที่แบบไม่ทำอะไรเลย คือจริงๆนางเอกก็มึนๆแหละว่าเอ้าสุดท้ายเรื่องทั้งหมดเนี้ยที่เคยคิดคนเดียว จริงๆก็ไม่ได้คิดสิแต่แบบคือผู้ชายก็คิดแต่แบบผู้ชายไม่ทำอะไรเลย คือชีจะรู้สึกว่าแบบจวงซี่แบบ เหมือนไม่ชอบชีมาตลอด มีความเย็นชาอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆอ่ะ อันเนี้ยเท่าที่อ่านแล้วก็รู้สึกหงุดหงิดนะว่าจวงซี่แบบเธอทำตัวเองเพราะเธออมพนำไงแล้วเธอแบบไม่พูดเธอหน้าบึ้งตึงเธอเย็นชา มันไม่คูลอ่ะเข้าใจปะแต่มันแบบ อีหยังอ่ะคือผู้หญิงเขาไม่รู้ จวงซี่จ้าก็เลยเดินตามนางเอกไปแล้วก็ไปคว้าข้อมือมานางเอกก็แบบปล่อย คือที่ฮีอ่ะแบบเป็นบ้าเป็นบอแบบเนี้ยเพราะส่วนหนึ่งอ่ะฮีรู้สึกว่าแบบไอ้เรื่องไทม์ไลน์นั้นอ่ะฮีมีสิทธิ์ณตอนนั้นที่แบบไปเจอนางเอกแล้วนางเอกแบบเหมือนจริงๆแกล้งพูดว่าเป็นแฟนกับพระเอกแต่จริงๆตอนนั้นยังไม่เป็นคือฮีรู้สึกเสียดายโอกาสนั้น คือฮีรับไม่ได้กับความที่มันแบบไม่เป็นไปตามนั้น นางเอกก็เลยตวาดอีกรอบนึงประมาณว่าแบบหยุดเราเป็นแค่ความสัมพันธ์แบบเพื่อนมหาลัยกันเท่านั้นพอคือเลิกทำตัวไม่เหมาะสมได้ปะคือฉันก็มีแฟนแล้วแล้วฉันก็โอเคกับแฟนฉัน จวงซี่ก็ไม่หยุดก็บอกว่าแล้วยังไงฉันก็ทำตัวไม่เหมาะสมได้เพราะตอนนั้นเธอยังทำตัวไม่เหมาะสมเลยอยากจะเข้ามาในชีวิตฉันก็เข้ามาอยากจะมาแบบชอบก็คือชอบอะไรประมาณเนี้ย นางเอกก็บอกพอเหอะเลิกทวงสิทธิ์ที่ไม่ได้เป็นของเธอได้แล้ว แล้วประเด็นคือที่นางเอกฉุนอีกอันหนึ่งก็คือว่าเหมือนจวงซี่อ่ะแบบฟังแต่คนอื่นหรือเปล่าฟังแต่คนรอบข้างหรือเปล่าทำไมแบบไม่รู้ใจตัวเองขนาดนางเอกไปหาด้วยตัวเองแล้วอะแบบเป็นการศึกษาหนึ่งเต็มๆเลยเหมือนประมาณเทอมหนึ่งมั้งที่รู้อะก็แบบเฉยๆแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วก็เลือกที่จะเชื่อคนอื่นนางเอกก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยตัดสินใจถูกแล้วที่เลิกชอบเธออะ ไอ้เรื่องเนี้ยที่มันทะเลาะกันอะมันยังอยู่ในโรงงานนางเอกใช่ปะแล้วแต่ว่านางเอกอะมีการพิมพ์ไปหาพระเอกอยู่แล้วว่าแบบ คือพอดีว่าคนที่มาประเมินโรงงานอะมาจากธนาคาร A ก็คือจวงซี่นะอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบ รายงานให้แฟนทราบ พอทะเลาะกันเสร็จใช่ปะคือเหมือนว่าตัวแฟนเนี่ยก็รออยู่จอดรถรออยู่จ้าหลินอีเซินรออยู่จ้านางเอกก็คือเดินเข้าไปหาเลยแล้วก็แบบเหมือนบอกว่าแบบ คือฉันอะไม่ได้ตั้งใจนู่นนี่นะคือพระเอกก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยผมอะเชื่อใจคุณนะแต่แบบเป็นผมเองที่รู้สึกแบบเหมือนกระวนกระวายใจนิดหน่อยก็คือนั่งไม่ติดนิดนึง ทีนี้พระเอกก็ยังแบบเป็นคนดีถามว่าจะคุยอะไรอีกไหมกับจวงซี่นางเอกก็เลยแบบ คิดนิดนึงแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขออีกแป๊บนึงขอเดินเข้าไปคุยอีกหน่อย นางเอกก็เลยพูดประมาณว่าที่เธอบอกเธอชอบฉันอะไม่จริงหรอกนะจวงซี่จริงๆแล้วอะเธอไม่ได้รู้สึกแบบนั้นหรอกเพราะถ้าเกิดจะชอบกันอะมันคงต้องมีความรู้สึกว่าอยากทำอะไรให้อยากจะแบบคอยทำให้เธอมีความสุขจะระมัดระวังไม่ให้แบบทำผิดอะไรอย่างงี้แล้วตัวจวงซี่มันก็เลยพูดว่าเธอรู้สึกอย่างนั้นกับหลินอีเซินหรอ นางเอกก็บอกว่าไม่จ้ะอันนี้ที่ฉันพูดฉันหมายถึงสิ่งที่ฉันเคยชอบเธอฉันเลยเป็นแบบนี้แต่การที่ฉันอยู่กับหลินอีเซินอะฉันอะไม่ต้องระวังอะไรแล้ว สวย แล้วจวงซี่ก็ช็อกไปเลยจ้ะว่าอ้าวที่พูดมาทั้งหมดนั้นคือฉันในอดีต อ่ะมันก็เหมือนเป็นการแบบ bye bye ลาก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้ก็ตัดมาที่ภาพของนางเอกกับพระเอกใช่ปะก็มีความแบบกุ๊กกิ๊กกันแล้วก็มี love scene นิดหน่อยแต่ว่าต้องไปอ่านเองเนาะแล้วก็มีเกี่ยวกับเรื่องบ้านคือตัวพระเอกอะคือด้วยความที่เป็นนักวางแผนอะเนาะฮีก็เหมือนไปเลือกบ้านที่แบบใกล้ที่ทำงานนางเอกแล้วก็แบบ ไม่ไกลจากตัวเองมากในที่ทำงานใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับการแพทย์เพราะว่าฮีตัดสินใจแล้วว่าจะไปแบบเป็นเกี่ยวกับงานวิจัย ประเด็นคือฮีอ่ะก็มีการแบบว่า recruit แบบมีใบ CV สมัครของพวกแบบผู้บริหารระดับกลางอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คือเป็น connection ที่ฮีรู้จักแหละก็เป็นคนที่เคยทำงานซึ่งอยู่ด้วยกันเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นพวกผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วก็บอกนางเอกว่าเลือกมาสักคนจะได้แบบมาช่วยกันบริหารช่วยคุณด้วยไงนางเอกก็แบบว่าแบบจะเลือกยังไงอันไหนก็ได้พระเอกก็บอกว่าไม่ได้เธอต้องเลือกเองนะบริษัทเธอด้วย พระเอกบอกว่าไอ้คนพวกเนี้ยผมมาคัดมาให้คุณแล้วว่าเขาอะน่าจะเป็นคนที่อยากทำที่ซูโจวไม่ใช่เซี่ยงไฮ้คือนางเอกมันมีความนี่ไงนึกออกปะแบบใครจะไม่อยากทำซูโจวใครๆเขาก็อยากอยู่เซี่ยงไฮ้หรือเปล่าประมาณนี้แต่ว่าแบบพระเอกบอกเอ้ยจัดการให้หมดแล้วอันเนี้ยคือคุณก็เลือกจากตรงนี้เลยทีนี้เหมือนกับอีกอันนึงพระเอกก็บอกว่าแต่จริงๆอะคุณอะจะต้องมีอีกคนนึงนะที่ดูภาพรวมนางเอกก็ออกตัวเลยว่าฉันยังไม่พร้อมนะคือนึกออกปะคือยังไงอนาคตชีก็ต้องมาดูภาพรวมแหละแต่ชีก็ออกตัวว่าฉันยังไม่พร้อมพระเอกก็ บอกไปว่าอ๋อผมไม่ได้หมายถึงคุณผมหมายถึงแม่คุณ <laughs> ก็คือเหมือนแบบว่าเอาแม่มาเลยจ้ะคือจะไปเจอหน้าแม่แฟนครั้งแรกคือจะมาแบบลากมาให้มาทำงานให้เจ๋งไหมพระเอกของเรา ตอนที่ไปเจอแม่ก็คือดีนะบรรยากาศดีแม่ก็เอ็นดูแบบตัวผู้ชายมันก็มีแบบความสวีทสวีทเนอะแล้วก็แบบพาไปรู้จักแบบญาติฝั่งนางเอกด้วยคือนางเอกพาไปหาแบบว่าปู่ย่าตายายนางเอกอะไรอย่างงี้ ทีนี้นางเอกก็ยังมีอีกปมหนึ่งก็แบบว่าถามพระเอกว่าเราคุณไม่อยากรู้เรื่องแบบมหาลัยของฉันบ้างหรอคือชีก็แบบเหมือนเคยอยากจะเล่าให้ฟังมันจะได้จบๆใช่ป่ะแต่ว่าชีก็ไม่ได้พูดสักทีจนตอนนี้พอชีพูดพระเอกก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากเล่าผมก็พร้อมฟังเพราะว่าผมคิดว่ามันถึงเวลาที่คุณแบบน่าจะพร้อมกับคุณมากที่สุดที่จะเล่าให้ผมฟังหล่อเนาะ แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าก็คือนางเอกบอกว่าฉันก็แอบมีความลับหนึ่งจะบอกอีกเหมือนกันก็คือว่าคุณจำได้ไหมคือเมื่อก่อนอะที่คุณเหมือนจะกลับมาแก้แค้นฉันที่สั่งฉันแบบไปทำนู่นทำนี่เช็คนู่นโรงงานเหนื่อยๆอะไรเงี้ยพอได้ทีฉันได้ไปเซี่ยงไฮ้วัดจิงอันฉันก็เลยไปขอพรว่าให้คุณหายไปพระเอกก็แบบอ๋อไม่น่าล่ะตอนนั้นคุณถึงรู้สึกผิดกับผม อ่ะมันก็จบประมาณนี้เนอะแล้วมันก็จะมีตอนพิเศษซึ่งตอนพิเศษมันก็จะพูดถึงของฝั่งแม่นางเอกแล้วก็มีฝั่งของจวงซี่อีกหน่อยในเบื้องหลังแล้วก็จะมีฝั่งของนางเอกเนอะ คืนนี้ก็อยากจะให้ลองไปอ่านกันเองแต่ว่าเดี๋ยวจะ spoil นิดนึงของฝั่งที่เป็นความหลังของตัว จวงซี่ ก็คือเหมือนแบบจวงซี่น่าจะมีธุรกิจเองคิดว่าน่าจะสร้างธุรกิจเองเพราะว่ามันมีงานเหมือนรวมรุ่นแบบของมหาลัยเอที่สองคนนี้เรียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่เนอะปะแบบงานรุ่นมันก็ต้องมีแบบพวกบริจาคใช่ปะแล้วก็เหมือนในไลน์กลุ่มมันก็จะเด้งว่าแบบ เฮ้ยแท็กมาที่สองคนนี้ว่าแบบเธอสองคนนี้เป็นหน้าตาของแบบคณะเราจริงๆเลยคือเหมือนบริจาคเงินเยอะนั่นเอง ทีนี้ตอนแรกจวงซี่ก็ไม่ได้อยากไปหรอกแต่ว่าพอเห็นว่าแบบมีชื่อแท็กมีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไปก็ได้ในงานใช่ไหมแล้วพอไปอ่ะก็เหมือนดันเจอนางเอกแต่ว่าดันเจอตอนที่นางเอกเหมือนคุยกับแบบแฟนอะไรเงี้ยคุยกับแบบหลินอีเซินอะไรเงี้ยว่าแบบคุณมาได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่คุณแก่นะก็คือแบบหัวเราะคิกคักอะไรเงี้ยคือมันก็เลยยิ่งตอกย้ำให้จงซี่แบบเฮ้ยต้อง move on คือจริงๆชีไม่ได้เจอกันมาเป็นน่าจะ10 ปีแล้วมั้งถ้าจำไทม์ไลน์ไม่ผิดแต่ว่าแบบเหมือนพอมาเจอครั้งนี้ก็รู้สึกว่าแบบ ถ้างั้นอ่ะคือก็ต้องปล่อยนางเอกไปจริงๆเพราะว่าเหมือนคนที่อยู่กับนางเอกอะทำให้นางเอกแบบมีความสุขจริงๆประมาณนี้แล้วก็เหมือนนางเอกเหมือนเขาอะไม่ได้สร้างปมให้นางเอกในตอนชีวิตมหาลัยเพราะว่าเหมือนนางเอกก็กลับมหาลัยได้แล้วก็ในส่วนของจวงซี่ก็เหมือนมีแฟนประมาณ1หรือ2คนนี่แหละแต่ก็ไม่ได้คบกันยาวคือเพราะว่าคิดว่าในใจอะจวงซี่ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างรวยแล้วนะตอนนี้รวยมากแต่ก็คือเหมือนนางแบบชอบนางเอกอยู่เนาะเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือตัวฝั่งของนางเอกพระเอกของเราอะคือถ้าเกิดเห็นเหมือนภาพ spoil ที่มันหลุดจากฝั่งซีรีส์จีนอะมันจะเหมือนมีแบบพระเอกอุ้มเด็กใช่ป่ะน่าจะเป็นลูกใช่ป่ะแต่ว่าในนิยายอะไม่ได้เขียนเกี่ยวกับลูกนะคิดว่าบทอะของฝั่งที่เป็นซีรีส์น่าจะมีการปรับค่อนข้างเยอะ แต่อันนี้เกิดจากการคาดเดาเองนะเพราะว่าเหมือนไปดูแบบนักแสดงใช่ป่ะคือเนี่ยอ่านจีนไม่ออกพยายามแปลแล้วแต่ก็เหมือนมันมีบางชื่อที่ไม่คุ้นเหมือนไม่มีอยู่ในนิยายเลยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะปรับบทอะไรบางอย่างอย่างสิงเจียเนี่ยเหมือนเรายังหาไม่เจอเราอาจจะดูเองผิดๆมั้งคือเราหารูปมาประกอบไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าคนไหนเล่นเป็นสิงเจีย แต่เอาเป็นว่าตอนจบก็คือสองคนนี้แต่งงานเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ผู้ชายได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักเนาะผู้หญิงก็ดูแลธุรกิจอะแหละแต่ว่าก็ยังมีแม่เข้ามาช่วยดูอยู่ด้วย จบไว้เจอกันใหม่จ้าสาวๆ